ยังไม่มีคนฉวยโอกาสนะวันนี้ฮะคนฉวยโอกาสมาแล้วครับสำหรับมุสลิมขึ้นมาแล้วฮะ มือที่3ย่อมดีเสมอฮะ ดันขึ้นมาแล้วครับผมสำหรับมุสลิมและโดนเคาะจากด้านหลังครับมุสลิม ชาร์จคนเดียวครับเพื่อนค้ำ3จะรอดหรือเปล่านะฮะ น้องทีนะครับ CBT ดันเล่นโซนนอกครับผม STK พยายามดันเข้ามาครับแล้วน้องทีโดดขึ้นมาด้านบนครับผม MG จะเห็นน้องทีหรือเปล่าฮะ MG ยิงฟรีหรือเปล่าฮะจังหวะนี้เหมือนจะกำเนิดแล้วหน่วงเวลาฮะ ละหน่วง เวียงไปแล้วฮะ แล้วโดนครับน้องที CBT เก็บน็อกไปได้นะฮะ เหมือนจะย้ำอีกลูกหนึ่งฮะ เพราะว่าแน่นอนครับว่าน้องทีเอาละมาอีกลูกเราโดนครับผมนิดนึงฮะโอ้โหตอนนี้เหลืออีก30คนนะฮะ กับอีก10ทีมครับ เอาละปาดเข้ามาอย่างนี้ฮะ เอาแน่ฮะโอ้ แก๊งรถซิ่งฮะแก๊งรถซิ่งฮะ แก๊งรถซิ่งฮะยังไงครับแก๊งรถซิ่ง โอ้โห อย่างกับฟาสเก้าฮะ บอกเพื่อนเพื่อนจอดเพื่อนจอดเพื่อนไม่ยอมจอดครับเพื่อนไม่จอดจอดครับผมบอกเพื่อนเพื่อนไม่ยอมจอดเพื่อนต้องจอดแล้วครับจังหวะนี้เราจอดเล่นกันแล้วครับผม แล้วยังไงครับจังหวะนี้รถระเบิดหรือเปล่าฮะรถไม่ระเบิดฮะ แล้วกุชชี่โดนยัดอีกหนึ่ง เพื่อนล้มไป2ครับผมกุชชี่เอิร์ธนะฮะดันเข้ามาครับสเปซเก็บจังโก้99ไปได้นะครับผมและหมดทีมออกจากทีมออกจากเกมไปนะครับตรงนี้ทั้งเอ็ดเวิร์ดและจังโก้นะฮะ แก๊งกุชชี่นะฮะ ขับมาโซนนี้แน่นอนครับเล่นบนเนินครับอาจจะต้องเจอกับมุสลิมนะฮะมุสลิมนั่นดักอยู่ทางไกลนะฮะ นี่ฮะมุสลิมรออยู่นะฮะ ไปทางด้านกุชชี่นะครับผมซีแคทอยู่ด้านล่างของคุกนะครับผม มุสลิมอยู่ด้านบนต้องเจอกับทางด้านกุชชี่นะฮะ เอาละเรียบร้อยครับผมกุชชี่เบิร์ดครับเก็บมุสลิมซี10ไปได้ฮะ ละเหมือนจะชาร์จนะครับผมไปแล้วครับผมกุชชี่เอิร์ธกับกุชชี่เบิร์ดนะครับผม ขับ โยก position เล่นนะครับไม่ชาร์จนะครับผม ไม่ฮะ โยกมาเล่นปอกแล้วเก็บน็อกดาวน์ไปได้อีก2นะฮะ ออกจากเกมตรงนี้หรือเปล่าครับมุสลิมออกจากเกมตรงนี้นะครับผมแกงกุชชี่นะครับผม แต่กุชชี่แม็กนะครับเหมือนจะไป scout ดูด้านหน้าในโซนวงแล้วครับผมแล้วอยู่ใกล้ทางด้านทีม14ทีม17มากเลยฮะ โดนงูหรือเปล่าครับกุชชี่แม็กจังหวะนี้โดนงูหรือเปล่าฮะโดนหรือเปล่าฮะ และเรียบร้อยครับกุชชี่แม็กฮะ กุชชี่เอิร์ธพยายามดันเข้ามาช่วยเพื่อนทันทีครับผมและรถมันจะแตกฮะต้องจอดเล่นที่บ้านเห็ดทันทีฮะ กุชชี่แม็กล้มอยู่ และโดนลูดออกไปจากเกมครับสำหรับกุชชี่แม็กฮะ กุชชี่เอิร์ธเห็นหรือเปล่าครับว่าซีแคทขึ้นมาจากด้านหลังครับและเห็นอย่างนี้ครับผมสเปรย์ฮะ กุชชี่เอิร์ธจะโดนชาร์จหรือเปล่าครับแค่คนเดียวฮะ เหมือนแก๊งซีแคทจะไม่รู้ครับเล่นรถ3คันแล้วไม่รู้ว่ากุชชี่เอิร์ธอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับผมแล้วจอดชิดอย่างนี้แน่นอนครับว่าโดนชาร์จครับสำหรับกุชชี่เอิร์ธ จะเจ็บหรือเปล่าครับผมแล้วขึ้นชาร์จยังไงครับขึ้นชาร์จไม่สุดนะ ขึ้นชาร์จไม่สุดนะเอาละเรียบร้อยครับกุชชี่เอิร์ธออกจากเกมตรงนี้ไปฮะ เหลือทางด้าน 99 คิวฮะ และอีกแล้วครับสำหรับ WAC นอนเนียนครับกุชชี่เบิร์ดเดินขึ้นไปอย่างนี้จะโดนหรือเปล่าครับผม <laughs> แล้วเรียบร้อยครับผม WAC ครับ หลังจากที่ไปยิงทีมกุชชี่ไว้ครับก็โดนแก้แค้นคืนนะฮะ เดี๋ยวทางด้าน 4Q ครับผมกลายเป็น 2-2-2 แล้วครับผม และทางด้านนี่ฮะผม C-Cat ขยับมากับสกา9ฮะ ด้านซ้ายมีอยู่1ละยังไงฮะผม 99 คิวออกจากเกมตรงนี้นะผมเพื่อนไม่สามารถมาช่วยได้แล้วฮะ กุชชี่เบิร์ดเป็นประการด่านสุดท้าย ที่จะให้ทีม 17 เข้านะครับผมแล้วจังหวะนี้ ล่วงหรือเปล่าฮะไม่ล่วงฮะ อีกนิดเดียวฮะ ล่วงไปหนึ่งแล้วกุชชี่ออกจบเกมตรงนี้ครับสำหรับกุชชี่ครับจบที่3ไปครับตอนนี้เหลือ2-3สำหรับ WAC ทีม WAC ครับเหลือตอนนี้เหลือแค่ 4Q นะฮะ นี่เหลือ 4Q นะฮะ เอาแล้ววิ่งปาดวงไปอย่างนี้แตกแน่นอนฮะน็อกโซนไปหนึ่งครับผมและอีกหนึ่งคนฮะ ทนไม่ไหวฮะหมอกมันแรงจัดครับผมจบเกมครับซีแคทและดาสกานะครับผม เก็บแชมป์ไปได้นะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหแล้วโดนแล้วดูฮะแล้วดูฮะสกา9ฮะ แล้วชนยังไงครับนั่งไปด้วยเลยฮะ WAC ครับผม แล้วยังไงครับผม 4Q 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 โดนเหยียบฮะจังหวะนี้ 4Q ล่วงไปหนึ่งครับผม WAC บอก ไปไหนไปกันไปไหนไปด้วยก็ช่วย5 บาท อย่าลืมจ่ายค่าโดยสารก็นะครับผม WAC มันน็อกออกไป2นะโอ้โห เอาเรื่องจริงๆครับผมเป็นการแย่งรถนะฮะตรงนี้ เอา ดูสเต็ปดูสเต็ปฮะ แตกไปอีกหนึ่งครับผม WAC ฮะ ทีมบรอสนะครับผมดัฟฟี่ครับทำไมนอนอยู่อย่างนี้ฮะ เหมือนจะกันโซนให้เพื่อนครับซับฟี่บอสลงมาใหม่ครับผมต้องเจอกับ CBT ฮะ บอสปีนขึ้นมาอะไรครับผม ทีมบอสเราหนึ่งคนเล่นอยู่ด้านนอกครับ โดนหรือเปล่าฮะผมจังหวะนี้ ดาฟฟี่ยังไม่มีเลือดปั๊มแล้วยังไงฮะจังหวะนี้ ล่วงไปหนึ่งครับผมสำหรับ CBT MG ฮะ เก็บได้หรือเปล่าครับผม ไฟนี้จะเป็นชัยชนะของใครครับผม เหลือ CBT แค่คนเดียว ละเนียนดิ้งอยู่ครับต่างคนต่างเจ็บครับสองทีมนี้ ละเลือกเล่นก่อนหนึ่งคนฮะ เราโดนลูกสองยัดหน้าฮะ ดาฟฟี่ทำยังไงดาฟฟี่เลือก ไฟนี้ไม่มีใครห่วงใครทีเดียวครับผม มีทั้งคนเลือกดึงมีทั้งคนเลือกเล่นฮะ และน่าดูน่าชมครับบวกกันไฟเมื่อกี้ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะผม แอนดิวจะมาดึงเพื่อจะเลือกเล่นหรือเปล่าแอนดิวไม่เหมือนจะไม่มียาให้แอนดิวครับผม แล้วฮีฮะฮีฮะ ฮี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 ออกไปขนาดนี้ฮีต้องยิงแล้วฮี ฮีจัดไปฮะ นอนน้อยออกจากเกมไปตรงนี้ครับสำหรับทีมบอสครับผมและดัฟฟี่เจ็บอยู่ครับผมแอนดิวร่วงลงมาฮะ แอนดิวดันเข้ามายัดแล้วครับตอนนี้แอนดิวน่าจะเก็บคิวนี้เรียบร้อยฮะออกไปหนึ่งฮะ โอ้โหแล้ววงนี่ฮะเป็นใจมากทีเดียวครับวงทางด้านซีแคทแบงก์กับซีแคทเฟมนะฮะผม นอนสบายเลยครับผมกินหมูครับงานนี้ ซุปเปอร์น็อกครับขยับมาแล้วสำหรับซุปเปอร์น็อก รู้ตัวหรือเปล่าครับว่าด้านซ้ายนะฮะ มีทีม21อยู่นะครับผมแต่ซุปเปอร์น็อก เหยียบเข้าไปแล้วครับผมแล้วซีแคทจะทำยังไงครับเอ้าแล้วยังไงครับขับรถชนอย่างนี้ครับผมซุปเปอร์น็อกขับรถชนอย่างนี้ฮะซีแคทซีแคทซีแคทจะทำยังไงฮะ ซีแคทซีแคทสองคนฮะนั่งล็อกนั่งล็อกนั่งล็อกไม่ยิงเปิดไม่ยิงเอาซุปเปอร์น็อกลงหมดแล้วเอาแล้วทำปืนลั่นฮะ ยังไงฮะซุปเปอร์น็อก ซีแคทซีแคทจบออกตรงนี้หรือเปล่าครับผมเก็บน็อกไปได้หนึ่งครับผม ทางด้านแบงค์หนึ่งครับผมเอาแล้วเก็บไปได้สองฮะ ยังไงฮะยังไงฮะจังหวะนี้ ความหวังของทีมนะครับผมซีแคทครับซุปเปอร์น็อกนี่จะมาสิ้นชื่อตรงนี้หรือเปล่าฮะ เหลือเพียงแค่คนเดียวครับสำหรับซุปเปอร์น็อก ไม่ได้ฮะผมกลายเป็นซุปเปอร์น็อกนะครับผม ชนะ fight ตรงนี้ครับผม แล้วยังไม่มีคนฉวยโอกาสนะวันนี้ฮะคนฉวยโอกาสมาแล้วครับสำหรับมุสลิมขึ้นมาแล้วฮะ มือที่3ย่อมดีเสมอฮะ ดันขึ้นมาแล้วครับผมสำหรับมุสลิมละโดนเคาะจากด้านหลังครับมุสลิมทีม2ครับผมอูหลังแตกไป1ครับผม หลังแตกไป2นะครับผม ขึ้นสุดหรือเปล่านะครับผมมุสลิมหลังแตกไป3แล้ว ออกจากเกมตรงนี้หรือเปล่าครับสำหรับมุสลิมเหลือแค่1คนนะครับผมเหลือหินก้อนเล็กๆช่วยชีวิตนะฮะ มาแล้วฮะไม่จบแน่ครับผมสำหรับทีม2ฮะ และนี่ครับผม มาเก็บงานนะฮะโอ้โห บอกยิงหลังแตกกันนี้ต้องมาเก็บงานนะฮะ แล้วเรื่องหน้าซูเปอร์น็อกด้านในอีกครับผม มุมเล่นดูสิครับใครจะได้เปรียบครับตอนนี้ ละมุมนี้ฮะต้องวิ่งหมดเลยฮะ กลายเป็นทางด้านครับทีม2นะครับผม ได้ position ค่อนข้างจะเรียกว่าดีเลยฮะ นี่ครับโอ้โหแล้วเก็บมาเยอะกันจริงๆครับระเบิด นี่ฮะทิ้งโซนเล่นเลยครับผมสำหรับทีม2ครับ AMD พยายามขยับแล้วครับผม ทางด้าน SDK นะครับผมเก็บไซก้าไปได้หนึ่งครับผมพยายามดันขึ้นมายิงฮะ อีกเดียวฮะ แต่แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น เก็บไซก้าออกตรงนี้ได้หรือเปล่าครับผมไซก้าออกจากเกมตรงนี้ไปนะครับผม ทางด้านนี้ครับผมเอาละคานเจ็บอยู่ครับผมเจ็บอยู่หนึ่งครับผมสำหรับทีม2ฮะ พยายามกระจายตัวเล่นคือซุปเปอร์น็อกเจ็บอยู่2ครับผมเหลือตัวเดียวครับผม QI ครับผมดันขึ้นมาเล่นไม่ดันขึ้นมาเล่นครับกับมันดักทีมที่11ครับผมแล้วนี่ครับผมยิงฟรี e-sport ฮะเลือกยิงแบบตามใจชอบเลยครับผมสำหรับ IQ ครับ ด้านน้อง นี่ครับผม QI นะ QI ครับโอ้โหแล้วนี่ฮะ ยิงฟรี e-sport ยิงฟรี e-sport นะผม เลือกยิงตามใจชอบนะฮะโหล นี่ครับ เรตอดก็ยิงฮะเรตอดก็ยิงฮะจังหวะนี้มีรถ1คันครับผมตัน1-2ยังไงฮะ ละออกจากเกมไปฮะผมสำหรับทีมที่เหลือซุปเปอร์น็อก3คนนะผม STK ล้มอยู่1ฮะ แล้วออกจากเกมตัวนี้ครับเหลือซุปเปอร์น็อกกับทีม2นะผมเป็น4-3นะครับผมและซุปเปอร์น็อกไม่มีพื้นที่เล่นแล้วครับจังหวะนี้ กลายเป็น2-4ฮะ3ต่อ3แล้ว ซุปเปอร์น็อกน็อกดาว1น็อกดาว2ครับเหลือแค่คนเดียวครับ MM และทน damage ไม่ไหวจบเกมเรียบร้อยครับเป็นทีม2ได้แชมป์นะฮะโอ้โห เอาแล้ววิ่งขึ้นมาอย่างนั้นแล้วโดน ดาฟฟี่ครับสเปซแต่ไม่ขึ้น scope ครับผมละ ยังไงฮะยังไงฮะซุปเปอร์น็อกมาใต้เรือแล้ว โดนครับแดดดี้ฮะซุปเปอร์น็อกวิ่งขึ้นมาแล้วครับผมเหลือดาฟฟี่คนเดียวฮะ แล้วดาฟฟี่โดดลงทะเลฮะดำน้ำหนีทันทีฮะดาฟฟี่ ยังไงฮะยังไงฮะ มาหลังเดียวเช็คกันหรือเปล่าเช็คหรือเปล่าเอาเห็นแล้วฮะจังหวะนี้เอากำเนตแล้วฮะ ลูดไปหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับผม ไซก้านะครับผมเก็บคิวตรงนี้ไปได้ฮะ แล้วกลับมา regroup กันแล้วฮะตอนนี้ ตรงนี้47นะครับผม ทีม47นะครับผมไม่ใช่ทีม47ทีม22ครับผมแต่แคน47นะฮะ เจอกับทางด้าน C-Cat ครับผมกับสกา10นะฮะ ดันเข้ามาครับผมแล้วเนตเข้าบ้านมา1ลูก2ลูก3ลูก แตกยับฮะ สกา9นะครับผมปาเนตเข้าช่องมาเลยฮะ วิ่งขึ้นมาด้านบนแล้วเจอกันหรือเปล่าครับผมแล้ว C-Cat เนี่ยครับผม สกา9นะครับผมเหมือนเห็นในบ้านแล้วครับผมแต่หารู้หรือไม่ครับว่าซ้ายเขาดันขึ้นมาแล้วเพื่อน ยังไงครับ จังหวะนี้หลังแตกหรือเปล่าครับผมแล้วซีแคทแบงค์เหมือนจะเห็นแล้วครับผมบอกเพื่อนหรือเปล่าครับว่าหลังจะแตกฮะ เข้ามาแล้วครับซุปเปอร์น็อกซุปเปอร์น็อกล่วงไปหนึ่งฮะ ซุปเปอร์น็อกเจ็บไปหนึ่งครับจังหวะนี้ ซีแคทแบงค์หาหินเล่นนะครับผมพยายามวิ่งฉีกครับผมแล้ววิ่งเปิดอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนครับผม โอ้โหวิ่งเปิดมาครับผมแล้วซุปเปอร์น็อกน็อกไป2ฮะ ตอนนี้ซุปเปอร์น็อกน็อกไป2ครับผมปากกา9พยายามดันเข้ามาฮะ มีทางด้าน EX นะแคมป์อยู่ด้านบนนะครับผม แล้ว EX ร่วงครับจังหวะนี้ครับผมเป็นจังหวะได้เปรียบของ X9 นะฮะ X9 จะดันหรือเปล่าฮะ ออกจากเกมตรงนี้ไปครับผมสำหรับซุปเปอร์น็อกครับผม ถอยโซนไว้ครับผมเราละดูครับผม จะเห็นได้ว่านี่โดนดันมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ โดนโถมขนาดนี้นี่โอ้โหพวกเองยังมีความเป็นลูกผู้ชายกันอยู่หรือเปล่าวะล้อ วิ่ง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 ครับผม มันทนพิษบาดแผลไม่ไหวแน่นอนครับผมสำหรับไซก้าครับผม แล้วออกจากเกมตรงนี้ไปครับสำหรับไซก้าครับผม โดนลุมนะฮะ โอเคเรามาดูภาพมุมสูงครับผมตอนนี้ ดูโฟรวมนิดนึงครับผม เหลือ6ทีมกับ14คนฮะ STK เก็บดูหน้าเจมไปได้นะฮะ ทางทีม24นี้เล่นขอบวงเลยครับผมดันขึ้นมาอัดซึ่งเจอกับ R2 Boy กัน R2 Boy ยัดระเบิดใส่ QI ไปฮะแล้วแตกฮะ R2 Boy ฮะ โดนจากด้านหลังแน่นอนฮะมาแล้วฮะ โดนแซดมาเห็นแนวปาระเบิดครับผมแล้วขึ้นสโคบยิงครับเห็นกระเป๋าไก่อย่างนี้โดนแน่นอนครับ R2 โดนยัดจากด้านหลังแล้วครับผม แล้วทางด้านซีมิกนะครับผมดันกลับมาช่วยเพื่อนเธอหรือเปล่าฮะทิ้งสโมกซ้ายขวานะครับผม ดักไว้หมดเลยครับผม ละทางด้านทีม24ไม่เข้าด้วยครับผม ละเหมือนจะดึงช่วยเพื่อนได้แบบเนียนช่วยเพื่อนได้นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่3ทีมฮะ อันกิตเหมือนจะ เล็งเห็นแล้วฮะว่าด้านหลังมี X9 อยู่ สกาจะโดนเก็บตรงนี้หรือเปล่าฮะ พยายามอยากจะเก็บตีหลังให้ได้นะก่อนครับสำหรับทีมหนึ่งฮะ แล้วซีมิครับเซตระเบิดในข้างไป ดันกันหรือเปล่าครับผม และ X9 ออกครับกลายเป็นการดวลครับผม4-4 Family นะฮะ ระหว่างทีม24กับทีม1นะฮะ แล้ววงบีบเข้ามาแล้วฮะ ตั้งแผงรับเลยครับผม แล้วยังไงครับซีมิกคนแรงวงไหวหรือเปล่าฮะแล้วนอนอยู่ในวงแล้วซีมิกโดนยิงร่วงไปฮะ แซดเก็บไปได้หนึ่งฮะ ดันเข้ามาแล้วครับผมแล้วเก็บตรงนี้ได้หรือเปล่าครับผม เรียบร้อยครับผมแล้วโดนดันหลังหรือเปล่าครับผม ดูไอเลือกดึงเพื่อนก่อนครับฝั่งนู้นเหลือ3ฮะ เหลือ3-3แล้วครับผม ติ๊กกี้ดันเข้ามาฮะเพื่อมาเล่นนะ ยังไงครับติ๊กกี้ดันเข้ามาเล่นแต่เจ็บฮะ แล้วตรงนี้เจ็บอยู่2ฮะยังไงครับ โนสปีดฮะเหลือโนสปีด เล่นอยู่ขอบวงเลยฮะแล้วตรงนู้นดึงเพื่อนกันหมดแล้วฮะ แล้วขึ้นมาแล้ว2ครับผม ลีโอนาเจมฮะดันขึ้นมาเล่นโซนกลางครับ กลายเป็น2-4ซะงั้นนะจังหวะนี้ เสียกันไป2นะฮะ ละวงบีบแล้วครับผมโนสปีดเบบี้เจอเปิดน็อกดาวน์ไปโดนดูซีมิกฮะ ซีมิกยัดแล้วครับตอนนี้ ทน damage ไม่ไหว จบเกมฮะ